โอ้ย รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วเอาขนมไปด้วยเอาขนมไปด้วยหนมหนมหนมเอา ลืมล็อกประตู สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนนะครับผมเซนโซเซฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่หมอชิดนะฮะเรามารับลูกแมวเรียบร้อยแล้วนี่สมาชิกใหม่ของบ้านเราน้องมาโค่ฮะน้องมาโค่สีส้มร้องใหญ่เลยร้องเก่งมาก ร้องไม่หยุดเลยเห็นไหมเห็นไหม อัตตาเอ ในกล้องเห็นไหม
โอ้ยอย่าปิดปากหนู หนูยิงฟันอยู่
<laughs>
มาโค นี่แม่นะ
ร้องใหญ่เลย
ยำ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 โอ้ยนอนแล้วเหรอ
นอนแล้วมาจากตราดเลยนะ
อย่าเข้ามาใกล้ค่ะเต็มจอ
อ้าวเหรอเขามาจากตราดเลยนะมาไกลมากเจ้าของมาส่งเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเราพาน้องกลับบ้านไปแล้วก็ไปเจอกับพี่มิกิดีกว่าดูซิว่าจะมีปฏิกิริยากับพี่มิกิยังไงบ้างนะไป
โอเคป่ะ
โอเคครับตอนนี้มาถึงบ้านแล้วพร้อมกับมาโค่ <laughs> มีตอบเลยได้ยินไหมสาเหตุที่เราต้องนั่งแก๊ปไปรับเนี่ยเพราะว่ารถของเราส่งซ่อมหมดทุกคันเลยในบ้านก็เลยไม่มีรถใช้เลยต้องนั่งแก๊ปไปรับนะเมื่อกี้ก็เจ้ามาโค่เสียงดังมากพยายามจะให้มาโค่เงียบก็กว่าจะกล่อมกันได้นะโอเคเราก็จะเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวจะพาน้องมาโค่ไปหาพี่มิกกี้กันนะ ไปดูกัน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าน้องอยู่ในตะกร้าจะทำยังไงกันดีครับงานนี้เอาแม่อุ้มหน่อยเร็ว แม่อุ้มพี่หน่อย
อุ้มใคร นี่อันนี้น้องนะมาเป็นเพื่อนหนูนะลูกนะ
<laughs>
เป็นไงมั่งอ่ะดมดมกันก่อน
ดีใจไหมเนี่ย
อ่ะ มิกกี้นี่มาโคนะมาโคนี่พี่มิกกี้นะลูกนะ
<laughs>
มิกกี้ไม่ขู่ด้วยนะ มาโคก็ไม่ขู่ จะลองปล่อยดีไหมอ่ะทุกคนว่าไงอ่ะ
มิกิ เต็งอุ้มอิกิก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดให้น้องมันเดิน
อ่ะกี่มามาแล้ว มาแล้ว
แต่เอ้ยเดี๋ยวเราต้องมีผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งคลุมไว้ก่อน เผื่อพี่น้องมันเจอหน้ากันแล้วมันถล่มกันเราจะได้ป้องกันได้
มาโคเปิดให้หน่อยมาโค มาโค
กระโดดตะครุบทัน
ถึงบ้านแล้วนะ อ่ะมองหน้ากันก่อน กี่ห้ามตบน้องตบน้องแม่ตบกลับนะครับ จับมือกี่ไว้ก่อนจับมือกี่ไว้ก่อนนะ
อืม
ไม่กัดน้องนะไม่ใช่จับมือปุ๊บเอาฟันกัดก็ได้ เฮ้ยกี่ใจดีจังเลยเอาโอ้โหมาโค่ มาโค่ใจร้อนนะลูก เราต้องสงวนตัวนิดนึงลูกแบบอ๋อเอ้ยบ้านใครวะไม่กล้าออก
เด็กใหม่เจียมเจียมหน่อยสิลูก เฮ้ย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 
โอ้ มาโค่ชะงักเลย
เอาแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยวแม่หนัก มิกกี้
อ่ะจับมาวางด้านล่างก็ได้อ่ะ
โอ้มิกกี้ขู่มิกกี้ขู่ โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรนะอย่ากัดแม่นะ ปล่อยน้องดูน้องเดินก่อนนะ
เขา นี่ไปไหนเนี่ย โผล่หน้ามาแล้ว พี่กิ
ออกยังไงเนี่ย ออกยังไงเนี่ย
ไปแล้วน้องมาโคเดินแล้ว แววตามองด้วยความฉงนใจ น้องคือใครน้องมาเดินที่ถิ่นพี่ได้ยังไง
ไปแล้ว
เดินโตเตไปนู่นละ
ใครมึงมาครองบ้านเรา นี่บ้านอย่าให้เขาซ่อนนะพ่อมันเอาออกยาก พ่อดูด้วย พ่อ ไปกี่ไปดูกันค่ะ โอ้ยแม่หนักโอ้ย
มาเล่นตรงจักรยานก่อนเลยนะ เดินสำรวจไปทั่วเลย น้องมาโค พี่กิว่าไงพี่กิ
ใครวะ ใครวะ
พี่กิขู่ไปแล้วหนึ่งดอก
ขู่เป็นพิธีนิดนึงแบบว่าให้เราใหญ่นะ นี่บ้านเรานะ นี่น้องลูกนี่น้องนะ นี่น้องนะล
พี่กิจ้องไม่หยุดูเลย
ก
หางเป็นพวงเลยอ่ะ
โอ้โหนี่มาถึงสำรวจบ้านเลยเหรอไม่มีแบบกลัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก ภาพที่คิดนะ
เฮ้ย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 หลังตู้เย็นไม่ได้ลูก
ไม่เอาไม่เอาไปหลังไม่
หยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ ออกมานี้ ออกมานี้ หลังตู้เย็นเข้าไม่ได้ อู้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะปล่อยตรงนี้ลูก
ไม่สนใจพี่เลยนะดูท่าทาง สนใจมิกกี้มั้งก็ได้นะ คือเราคิดว่าพอมาถึงอ่ะจะแอบอยู่ในซอก แบบไม่คุ้นที่กลัวอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่เลยสำรวจเลย
ไม่เหมือนพี่กิเลยพี่กิมาใหม่ๆนี่พี่กิซ่อนเลยนะ
ตอน ใช่ ตอนกิมาใหม่ๆคือแบบทั้งร้องทั้งแอบทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่กิเคยแบบเคยเป็นแมวจรมาก่อน ก็เคยแบบอยู่คนละแบบ มาก่อน
น้อง
ห้ามตบนะห้ามตบนะ อ้าวกระบะทรายอยู่ตรงนั้นห้องน้ำฉันห้องน้ำฉัน ห้องน้ำพี่
อย่ามาแย่งห้องน้ำหนู
ไปดูกันไปดูกันน้อง
ขึ้นเลย
ดิ้นแล้วเว้ย
ขึ้นเลยห้องน้ำ
ห้องน้ำฉัน
หยามเกินไป บังอาจจะมายึดห้องน้ำ
น้องปวดขี้ลูก น้องเขาส้วม
เขาส้วมเหรอ
น้องเขาส้วมเอง มาโค
ไอ้ยะ
แกจะเซียนเกินไปแล้วนะมาแป๊บเดียวรู้ส้วมอยู่ไหน ไหนดูซิ
ตามกลิ่นมั้ง
ไหนดูนี่ทำอะไรฉี่หรืออึ
แอบส่องแอบส่อง ทำความคุ้นเคยกับพี่
เอากลิ่นพี่ไปเยอะๆลูกพี่จะได้ไม่ตก กบกลิ่นพี่เยอะๆไม่ตีน้องนะคะรู้ไหม
นางส้วมครับเรียบร้อย
เก่งจัง
ไม่ต้องฝึกกันเลยทีเดียว
แมวอะดีตรงนี้คือถ่ายเป็นที่
กรอบ
ไหนกบให้ชื่นใจ
กบด้วยอ๋อเก่งกว่าพี่กีพี่กียังไม่รู้จักกบหน้าตบกระบาล
พี่กิถ่ายแล้วเดินออกไปเลย เก่งมากลูก
เอา กบใหม่
กบอีกรอบ
เพื่อความชัวร์
เดี๋ยวเจ้าของกระบะทรายไม่ปลื้ม ไอ้กิจะเข้ายังไงล่ะทีเนี้ย
น้องมาโค
คือมันไม่สนใจไอ้กิเลย <laughs> ตลกอะ
จบแล้วกิแมวหัวเน่าแล้วลูก
เมียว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  มาค่ะ
ทำท่าเหมือนจะขู่
โหโหลำนี้ลำคอ
ต้องมีของรอกันหน่อยแล้วครับงานนี้ เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละ ตามด้วยเล่นด้วย หายไปแล้วอะลูก ไอจุดแดงๆมันหายไปแล้วอะลูก
กิจะไปไหน
อ่ะ
เข้าส้วม
เข้าส้วมก่อนเลย
กลัวกลัวตีกันไม่กลัวกิอะตีน้อง ไม่เสียวตัวเองลูก ฉันก็ไม่อยากให้น้องเจ็บ เอาไงดีวะกลัวเอาไงดีวะ ฉันไม่เคยเลี้ยงแมวมากกว่าหนึ่งตัว
เหมือนกัน
แกจะตามเขาเลยเหรอ
ลองดูลองดูรอตะครุบเอาผ้าไว้เอาผ้าเอาผ้า เต็งถือผ้ารอชาร์จเลยอะ
โอ๊ยตัวเองตามไปก่อน
ถือผ้ารอชาร์จเลยอะ
กี
สานสัมพันธ์กันแล้วพี่น้อง
กี มิกิชอบไหมชอบน้องไหม
น้องดูกลัวๆเนาะ
อันนี้คือน้องเขาทำท่าอะไรอยู่
เกรง เอาละสองตัวพี่น้องปรับจูนกันแล้ว
มาโก้อย่าเข้าข้างหลังลูก กินแบวแบว
น้อง
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
น้อง
แม่หายห่วง
ไม่ตีกันแล้วว่ะ
แม่หัวใจจะวาย โล่งใจค่ะ ดูเต็งดู
นู่น คุณพี่เข้ายานน้องไปเรียบร้อย
ดูดูดู กี่แม่งจิตใจดี โอ้โห แต่พอกิเจอแมวนอกบ้านตัวสีน้ำตาลนี่ขนลุกทั้งตัวเลยกิอ่ะ
อืม
นี่ ยกขาทำเพื่อ ไม่ตบน้องนะแม่ดุนะ
มาแล้ว
เสียงานนะคะ
ตายแล้ว เฮ้ยก็ไปเอาหนูมาจนได้เหรอลูกโอ้ยหูตูบ มีคนฟู มิกี่ดูดิมิกี่เลยมิกี่มันยอมอ่ะนั่นน่ะ
ยอมไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยลูกเลย หาเรื่องจริงไอ้สองคนนี้วะ
เอาละครับ จากตอนแรก ที่เรากลัวว่าน้องๆจะตีกันตอนนี้ดูสภาพสิ <laughs> พี่อยู่นี่ น้องอยู่นี่อันนี้ของค่อนข้างจะรกหน่อยพอดีแม่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะก็เลย รก นั่นไงรื้ออะไรแล้วน่ะ ไปรื้ออะไรแล้วลูก
แอนลีไหมคะ
เนี่ย วิ่งหยอกวิ่งหยอก ดู
แบบอะไรขึ้นมา
น้องๆพี่ๆขึ้นมาวิ่งเล่นกันบนห้องแทนแล้วนะฮะตอนนี้น้องหลับไปแล้วเรียบร้อยเข้าไปนอนแล้วใต้เตียงเหลือแต่ตัวพี่ตัวพี่ไม่ยอมหลับอะหวงที่ ตอนอยู่ข้างล่างวิ่งเล่นกันสนุกสนานไม่เห็นเป็นไรเลยพอขึ้นมาข้างบนเสร็จปุ๊บตัวพี่ห่วงที่ครับพี่มิกกี้ห่วงที่มากขู่น้องตลอดเลยทั้งถาดอาหารด้วยแล้วก็มีที่นอนด้วยไม่ยอมให้น้องเข้าใกล้เลยนะขู่น้องตลอดนะมีห่วงที่บ้างเล็กน้อยแต่คิดว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็ปรับจูนกันได้อะเนาะเรื่องกี่เนาะก็คงดีขึ้นนะตอนนี้ก็มีห่วงที่กันบ้างลงไปข้างล่างก็เล่นกันปกติเนาะคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่มาว้าว ค่ะพี่มาโคนะคะ มาโคมาแล้วแม่เรามากี่เดือนเนี่ยเดือนกว่าๆมาโคมาส่งแล้วมาโคมาจาก ตาก